มื้อนี้แว่นให้พ่อมาทำคอกรถให้บอกปุ๊บพ่อก็ตัดไม้ที่นามาทำให้เลยทำแบบประหยัดงบ
บอก ทำ
ทำพอให้บังแดดบังฝนได้ให้พ่อมาทำให้เพราะว่างานพวกนี้แว่นทำไม่เป็น
ที่ และ
ก็ไม่ได้ให้ทำให้ฟรีนะ เพราะพ่อก็ต้องเคิกเวียกเคิกงานมาทำให้พ่อจะบอกว่าไม่เอาแต่เราก็เต็มใจให้
ถึง
ทำก็ใช้เวลาไม่นานมากเสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะมารื้อเล้าไก่ตรงนี้ออก เพราะว่าจะเอาที่ดินไว้ปลูกคิดว่าจะเอาไว้ปลูกเห็ดปลูกไรนะ
ผัก
แต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่านะไม่ค่อยบ่นหรอก แต่ว่าคนที่บ่นก็คือน้องชาย บอกว่าทำทำเดี๋ยวก็รื้อเดี๋ยวก็ย้ายนู่นย้ายนี่ มันบอกว่าเอาให้มั่นใจเลยได้ไหม แบบที่ไม่ต้องย้ายไม่ต้องรื้อ เพราะว่าคนที่ต้องทำช่วยก็คือมันไง ถ้าไม่ได้ทำก็คงไม่ได้บ่น แต่ตอนแรกที่คิดจะทำนู่นทำนี่อะทุกคนคิดแล้วก็อยากทำเลย บางอย่างนะบ่ได้คิดรอบคอบเลย คิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลย เดี๋ยวจะต้องมาจัดมาปรุงอีกเยอะเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ยังไม่ได้
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ
แบบที่ต้องการ แต่ว่าก็จะค่อยๆจัดไปทีละเล็กละน้อยนั่นแหละ ค่ะ ดอกจอกที่แว่นเอามาปลูก อันนี้แว่นก็จะเอาให้พ่อไปไว้ที่นาหมดเลย แว่นนะเหลือไว้ปลูกแค่หน่อยเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกออกมาเยอะเลย พ่อก็ทำงานใหญ่ๆให้เสร็จแล้วแว่นก็จะมาเก็บมากวาดทีหลัง คนที่บ้านแว่นมีหอยทากเยอะมาก แต่ก่อนนะที่บ้านแว่นมันไม่มีนะ แต่ว่ามันคลานมาจากข้างบ้าน เพราะว่าข้างบ้านของสามฝั่งของแว่นนะคือรกอยู่ เวลาฝนตกทีนะมันปีนขึ้นมากำแพงเต็ม กำจัดยังไงไหวนะ ไม่ชอบที่มันมาจับมาเกลียแบบพืชผักของแว่น นอกจากหอยอันนี้แล้วมันก็ยังมีหอยเล็กๆ ตูดแหลมๆนะทุกคน แว่นแล้วไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง ใครมีวิธีจัดการที่ดีแนะนำด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ มีทุกซอกทุกมุมเลย แต่ก่อนตอนที่ปลูกผักอยู่นานะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นพ่อกับแม่ที่ทำ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านนี้คือเราจัดการเองทุกอย่าง ขนาดปลูกแค่น้อยๆ มีพื้นที่แค่เล็กๆนะทุกคน ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเลย แต่พื้นที่แค่นี้ก็คิดว่าพอดีกับแรงงานที่เรามีแหละ หญ้านี้แว่นก็เห็นไม่ได้นะ แว่นก็ต้องมาคอยถอนออกตลอด เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนะ มันก็จะได้ทำเยอะแล้วมันก็จะเหนื่อย เดี๋ยวแว่นนะยังจะได้มาจัดอีกเยอะอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ทำงานตั้งแต่บ่ายจนเย็นจนมืดเลย ทุกคนตรงนี้แว่นก็ยังไม่ได้มากวาดเลย เอาแว่นจะมาเก็บมากวาดสักหน่อย คือมันรกมากเลย แต่ก่อนตรงนี้นะเป็นซานเก่าแล้วก็เป็นครัวเก่า จริงๆอะพ่อรื้อจากครัวเก่าออก เพราะว่าต้องการที่จะให้แว่นน่ะมีพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆ แต่ว่ากำแพงตรงข้างๆบ้านตรงที่มันแบบกั้นตรงครัวไว้อะก็ยังไม่ได้ทุบเลย ตรงข้างหลังก็ยังทุบไม่หมดเลยทุกคน แต่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทุบเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็มีทางเดินออกทะลุไปหาบ้านแม่กับบ้านแว่นอยู่ ก็ไม่ได้ถืออะไรนะ ก็ปล่อยมันไว้เลย ถ้าทุบนี่ก็คืองานใหญ่อยู่ ก็เลยจะไม่ทุบ แต่ว่าจะทำที่จอดรถซะเลย เป็นที่จอดรถจักรยานมอเตอร์ไซค์เนาะ เสร็จแล้วค่ะที่จอดรถของแว่น เดี๋ยวแว่นก็จะมาปลูกผักต่อ ช่วงนี้อะไม่มีต้นหอมผักชีกินเลยทุกคน เพราะว่าไม่ได้ปลูก แต่ว่ามีปลูกผักชีไว้แล้วเนี่ยขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะมาปลูกต้นหอมใส่เพิ่ม อ๋อ ต้นหอมนะก็พอได้เก็บกินอยู่ แต่ผักชีเนี่ยยังต้องได้ซื้อเขาอยู่ เดี๋ยววันนี้แว่นก็จะทำงานสวนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าวเย็นต่อแล้ว